ชอบเร่งเครื่องเหรอคะ
อืม ทำแรงเครื่องเปล่า
ชอบเร่งเครื่องหรือเปล่า
วูน
โอ้
โอ้ยแรงแรงรถแรง
โห
รอด้วยรอด้วยรอด้วย
โหอยู่ไหนแล้ว
อยู่ข้างหลัง
อุ๊ยพี่ดูท่าเข้าโค้งหนูดิเอาตีนลา
อืม อาติละ
เอาตีนลาพื้นมามะ ไอ้ไอ้
<laughs>
เข้าป่า
ชมดงเหรอ
จริงจริง
เอ้าแล้วไม่ไปอยู่ข้างหน้านะ
ไปชมต้นไม้มา
โอ้โหทีไปอยู่ข้างหน้าเลย
ก็ผมซิ่งอะครับนอนๆ
รอผมด้วยรอผมด้วย
โอ๊ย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 
อ๋อไม่เห็นแล้วมองไม่เห็นแล้ว
อ่ะหนูรอจอดรออ่ะ ต่อให้หน่อย
ต่อด้วย
แบบว่ายืนแอคแอคเลยอะโอ้โหดูท่านั่ง
มาจ้าโอ้โหแซงมาแล้วจ้า
เฮ้ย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  ต่อให้ต่อให้ โอ้โห
ไปอ่ะ
โอ้ยชนต้นมะม่วงต้นแอะ เดี๋ยวโดนต้นกล้วยชนกระเด็นเลย
ชนต้นกล้วยอ่ะ
ไม่ใช่โดนต้นกล้วยชนดิชนต้นกล้วย
<laughs> วุ่น
เขินเหรอ
เหินตีลังกาอืม
ว้าว อุ้ยพี่โคตรเท่อะ
<laughs> ที่ตีลังกาโชว์อะ
เฮ้ยแซงจะแซงจะแซง
เฮ้ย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  มีเบียด
เอาโอ้โห มันใช่ที่ของต้นไม้ไหมนะตรงนั้นเฮ้ยเสาไฟ
วุ่น
เออ โอ้โหแอะ
อ่ะ
พี่เห็นปะ
<laughs> เห็น นางแอก มันเฮ้ย
ขิด
เบียดเหรอ เบียดเหรอ
sorry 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 sorry
เบียดเหรอเบียดเหรอ
ไม่ได้ตั้งใจไม่ได้ตั้งใจไม่ได้ตั้งใจ อือ โอ้ speed มันสุดยอดอะพี่
แล้วก็ชมดงนะ
ก็แต่หนูเข้าป่าอีกแล้ว
<laughs> เอื้อ
เฮ้ยนี่มันสวนอะไรอ่ะ
สวนกัญชาเปล่า
เหรอสวนองุ่น
มองเว
แวะชมสวนแวะชมสวนแป๊บนึง มีปั๊มน้ำด้วย ศึกคาดีข้าเจ้าชนะ เออแอะ
แอก
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
มาจ้าดูนะ ดูนะวุ้ม
พี่
พอเอือ
เอ้ย เห็นแล้ว
<laughs>
โอ้ยโอ้ยเส้นชัยอยู่ตรงนี้พี่ อ่ะหนูรอหนูรออ่ะ
เฮีย ไปโชว์เซียนกิ้งกันที